ตอนนี้นะครับเปิดร้านขายกาแฟโบราณที่บ้านด้วยครับ จุดเริ่มต้นในการผมสอนบาสนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นนักบาสมาก่อนผมก็เลยวิชาเนี้ยมาสอนลูกจนกระทั่งผมได้เข้าสู่โครงการของ Junior เอ็น บี เอ ผมก็ได้นำการฝึกซ้อมต่างๆทักษะต่างๆมาพัฒนาฝึกสอนเด็กๆในชุมชนของผมครับ
Sport Inspire วันนี้พบกับโค้ชพีท ภูเบศร์ วงษ์วุฒิโค้ชผู้อุทิศตน พัฒนาทีมหนุมานบาสเกตบอลจังหวัดระยอง สอนฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายกว่า แปด ปี จนได้รับการยกย่องจาก เอ็น บี เอ ลีกบาสเกตบอลอาชีพอันดับหนึ่งของโลก
ที่ผมได้ฝึกสอนเด็กๆนะครับคือผมได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆได้เห็นความประสบความสำเร็จของเด็กๆที่ได้จากการเล่นบาสเกตบอลเนี่ยเด็กพวกนี้สามารถนำวิชาบาสเกตบอลต่อยอดในการเรียนได้เรียนโรงเรียนดีๆได้เรียนฟรี หนูวิ่งไปถึงกล้วยนู่นอ่าตรงหนูให้เขาเร็วไป มาร์คเขาไม่มีพื้นที่ในการวางเท้ารางวัลที่ผมได้รับนะครับคือรางวัลผู้อุทิศตนพัฒนากีฬาบาสเกตบอลครับจากโครงการของ Junior เอ็น บี เอ ครับโครงการ Junior เอ็น บี เอ นะครับที่มาให้เราคือปรับปรุงสนามให้เราใหม่ทั้งหมดให้ได้มาตรฐานนะครับทาสีใหม่ทำแป้นให้ใหม่ทำให้สนามมีชีวิตชีวาแล้วก็เด็กๆชอบกันมากเลยครับ จุดเด่นของทีมหนุมานของเรานะครับในการแข่งขันเนี่ยทีมของเราเนี่ยคือเป็นทีมที่วิ่งสู้ฟัดครับแพ้ชนะเราไม่กลัวเราสู้ไว้ก่อนครับ ผมอยากเห็นนักกีฬาของผมเนี่ยเติบโตขึ้นไปโดยสายกีฬาบาสเกตบอลอย่างน้อยๆให้เขาได้คัดเยาวชนทีมชาติสักครั้งหนึ่งติดหรือไม่ติดอันนั้นเป็นอีกเรื่องถ้าเกิดติดนี่ก็จะเป็นเรื่องดีมากครับ
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย